ดอกหญ้าน้อย เอนกายอาบแดดยามเช้า แสงแรกแห่งวัน เกลี่ยขอบกลีบบางจนโปร่งใส สายลมค่อยๆ ลูบผ่าน คล้ายบทเพลงที่ไม่มีทำนอง แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน พลิ้วไหวไปมาอย่างอิสระ ดุจระบำไร้พิธีการที่ธรรมชาติรังสรรค์ ไม่มีใครปรบมือ ไม่มีเสียงสรรเสริญ แต่ดอกหญ้าก็ยังเต้นรำอย่างร่าเริง หากโลกทั้งใบเงียบงัน ความสุขก็ยังบังเกิดจากการเป็นตัวของตนเอง ความงามไม่จำเป็นต้องถูกมองเห็นเสมอไป บางครั้งเพียงแค่ได้ยืนอยู่ท่ามกลางสายลมก็เพียงพอแล้ว ในแรงลมที่โหมกระหน่ำ ดอกหญ้าโน้มกายต่ำลง แต่ไม่หักโค่น เมื่อความเงียบสงบกลับคืน มันก็ลุกขึ้นตั้งตรงอีกครั้ง ความเปราะบางที่แฝงไว้ด้วยความอ่อนน้อม กลับแข็งแกร่งกว่าความแข็งกร้าวที่ไม่เคยยอมโอนเอน ดอกหญ้าจึงเป็นกวีผู้เงียบงัน เขียนบทกลอนด้วยการโยกไหว เขียนปรัชญาด้วยความอ่อนโยนของร่างกาย และเขียนความหมายของชีวิตด้วยการดำรงอยู่ในปัจจุบัน ทุกระลอกลมคือจังหวะ ทุกแสงแดดคือแสงไฟแห่งเวที และทุกการเอนตัวคือคำตอบว่า ความสุขไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ เพราะในที่สุดดอกหญ้าได้เต้นรำกับจักรวาล ไม่ใช่เพื่อการยกย่อง แต่เพื่อเผยว่า การมีชีวิตก็เพียงพอแล้วที่จะงดงาม